ของที่อยู่รอบตัวของเราที่มนุษย์เป็นผู้ผลิตอยู่ตลอดเวลา ผลิตออกมานับเป็นวินาทีเป็นเวลาเป็นวินาทีนั่นคือสินค้ารีไซเคิลครับ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าวันนี้นะครับหลาย ๆ ท่านทางประเทศไทยกำลังมองหาโอกาสธุรกิจใหม่ ๆ ซึ่งมีมากมายให้ท่านได้รู้จักหรือได้ช็อปผ่านมือถือครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่วันนี้เราต้องการจะบอกทุกท่านว่า สิ่งที่อยู่รอบตัวที่เราเรียกว่าขยะทำอย่างไรครับ สิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นทรัพย์สินทำอย่างไรครับ สิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ง่ายแสนง่าย และท่านจะได้เข้ามาสู่โลกของรีไซเคิลซึ่งวันนี้ครับเราได้นำแพลตฟอร์มครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับสินค้ารีไซเคิลเข้ามาเสิร์ฟท่านในทุกๆพื้นที่ของประเทศไทย ท่านจะได้รู้จักครับว่าวันนี้สินค้ารีไซเคิลของเรามีราคาเท่าไหร่ มีราคาอย่างไร ซึ่งแตกต่างจากสิ่งที่ท่านเคยรู้จัก หรือเคยคิดเคยเห็นมาในสมัยอดีต วันนี้ครับเราได้นำในธุรกิจรีไซเคิลบรรจุลงในแพลตฟอร์ม Uni Recycle เพื่อทำให้ท่านได้เป็นตัวแทน ได้เป็นผู้รวบรวมสินค้า เป็นผู้รวบรวมทรัพยากรสินค้ารีไซเคิลแต่เพียงผู้เดียวในอำเภอนั้นๆ ที่สำคัญครับ ง่ายแสนง่ายครับ ในโลกยุคสมัยใหม่ ผ่านมือถือของเรานี่เองนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ Uni Recycle Ecosystem ครับ
สำหรับ Uni Recycle นะครับ พวกเรามาเพื่อยกระดับราคาสินค้า Recycle ขึ้นตั้งแต่ต้นทาง ทุกท่านสามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างโกดังแก้มลิงร่วมกับเรา สร้างความเข้มแข็งให้กับคนที่ทำธุรกิจรีไซเคิลเชื่อไหมครับว่าธุรกิจรีไซเคิลถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยงที่ราคาขึ้นขึ้นลงลงแต่ด้วยแอปพลิเคชันของ Uni ท่านสามารถได้รับการประกันความเสี่ยงนั้น ท่านสามารถเริ่มธุรกิจรีไซเคิลได้ด้วยความไว้วางใจ ท่านเข้ามามีทีมของพวกเราคอยเป็นที่ปรึกษาคอยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านสามารถทำธุรกิจนี้ไปได้อย่างตลอดรอดฝั่งด้วยแอปพลิเคชันของเรา เราใช้เทคโนโลยี UBS ในการสร้างโกดังแก้มลิงที่มีมาตรฐานกระจายตัวไปทั่วประเทศทำให้ทุกท่านสามารถเข้าถึงราคาโรงงานได้อย่างน่าอัศจรรย์ เชื่อไหมครับว่าทุกวันนี้พวกเราที่ต่างทำธุรกิจในหลาย ๆ สาขาอาชีพนะครับการแข่งขันสูงมาก สิ่งที่เราทำได้ก็คือเรากำลังพยายามมองหาอาชีพใหม่ ผมเชื่อว่าธุรกิจรีไซเคิลเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ทุกท่านมองหา แต่ก็ยังมีความไม่มั่นใจว่าจะเข้าสู่ธุรกิจนี้ได้อย่างไร ท่านสามารถใช้ Uni ในการ run ธุรกิจรีไซเคิลด้วยแอปพลิเคชันของเราทุกท่านสามารถใช้เทคโนโลยี UBS ของเรามาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างธุรกิจของท่านเอง ด้วยเทคโนโลยี UBS ของเรานั้น เราจะมาสร้างโกดังแก้มลิงกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศ สินค้ารีไซเคิลเกิดที่ไหน ก็สามารถวิ่งเข้าโกดังแก้มลิงของเรา แล้วพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพการรวบรวมและขนส่งสินค้าจากฮับรีไซเคิลแก้มลิงของเราสู่โรงงานตัวจริง ฉะนั้นราคาที่โรงงานให้เรามาจะสามารถนำไปอยู่ใกล้บ้านท่าน ผมเชื่อว่าการที่ท่านเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ UD Family แล้วใช้แอปพลิเคชัน Uni Recycle ของเราเริ่มต้นธุรกิจท่านจะหมดกังวลเรื่องของความไม่รู้ ไม่รู้ว่าสินค้าขึ้นลงตอนไหน ไม่รู้ว่าจะส่งที่ไหน ด้วย Uni Recycle ของเรานั้น เรามีทีมที่ปรึกษาให้คำปรึกษาท่านตั้งแต่วันแรกสุดที่ท่านสนใจ จนกระทั่งท่านเริ่มทำธุรกิจ แล้วก็หลังทำธุรกิจก็ยังมีทีมที่ปรึกษา เพื่อทำให้ท่านมั่นใจได้ว่าท่านจะประสบความสำเร็จกับฝั่งธุรกิจรีไซเคิลของท่าน โดยธรรมชาติแล้วของธุรกิจเนี้ยครับเราจะไม่บอกกันครับว่าส่งที่ไหน เราจะไม่บอกกันครับว่าโควต้าได้มาอย่างไร ฉะนั้นการส่งต่อธุรกิจหรือการส่งต่อสินค้ารีไซเคิลเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงๆ ตั้งแต่ 5 ขั้นถึง 7 ขั้น กว่าสินค้าต้นทางจะไปถึงโรงงานที่แท้จริง แต่ด้วย Uni Ecosystem เราสามารถนำราคาโรงงานเข้าไปใกล้กับชาวบ้านให้ได้มากที่สุด เราสร้างโกดังแก้มลิงกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศ เรากำลังเชิญชวนทุกๆท่านเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Uni Family เข้ามาช่วยกันสร้างโกดังแก้มลิงทำให้สินค้ารีไซเคิลไม่ว่าจะเกิดที่ไหนในพื้นแผ่นดินไทย ก็จะวิ่งเข้าโกดังแก้มลิงของเรา แล้วเราก็จะมาเพิ่มประสิทธิภาพการรวบรวมและจัดส่งสินค้ารีไซเคิลจากจุด hub ของท่านเข้าสู่โรงงาน ด้วยวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพในทุกๆ จุดของเรา เราสามารถยกระดับราคาสินค้ารีไซเคิลขึ้นตั้งแต่ต้นทางทำให้ชาวบ้านอยากจะแยกสินค้ารีไซเคิลแยกเงินออกจากขยะนำสินค้าเหล่านั้นส่งตรงโรงงานด้วยกันครับ เชื่อไหมครับว่าการมาทำธุรกิจรีไซเคิลกับ Uni Ecosystem ท่านจะใช้เงินทุนที่น้อยที่สุด แล้วก็มีความปลอดภัยสูงสุด เรามีการประกันความเสี่ยงให้กับท่าน ถามว่าในพื้นที่อำเภอของท่านเอง สินค้ารีไซเคิลมีมากขนาดไหน เชื่อเถอะครับ ที่ไหนมีชุมชนที่นั่นมีสินค้ารีไซเคิลเพียงแต่ว่าด้วยมูลค่าที่ต่ำท่านอาจจะไม่เห็นว่ามันเป็นเงิน ในขณะที่ถ้าท่านรู้วิธีการคัดแยก ท่านจะรู้เลยครับว่าท่านสามารถแยกเงินออกจากขยะ แล้วสินค้าเหล่านั้นมีมูลค่าที่จะสามารถส่งตรงโรงงานได้ ถ้าท่านมาทำธุรกิจกับเราท่านได้อะไรบ้าง องค์ความรู้ทั้งหมดที่เรามีจากทุก hub ที่กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศ ท่านสามารถเข้าถึง ท่านสามารถเข้าไปเยี่ยมชม หรือฝึกงานกับ hub ใดก็ได้ของ Uni Family สามารถสร้างความมั่นใจก่อนที่ท่านจะเริ่มการทำธุรกิจ ฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าท่านทำธุรกิจคนเดียว ท่านจะรู้สึกเหนื่อย โดยเฉพาะในภาวะการแข่งขันที่สูงมาก แต่ถ้าท่านทำธุรกิจไปกับเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านมีอยู่ทั่วประเทศไทยทำงานไปในแนวเดียวกันทำงานช่วยเหลือกันส่งเสริมกันแชร์ความรู้กัน ผมเชื่อมั่นมากๆว่าท่านจะสามารถก้าวสู่ความสำเร็จในธุรกิจรีไซเคิลได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนแน่นอนครับ ตอนนี้เองครับการเปิดรับสมัครคู่ค้าของเราเราเน้นไปที่ระดับอำเภอ ทุกท่านที่อยู่ในระดับอำเภอสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ที่ท่านสนใจ แล้วเข้ามาเป็นคู่ค้าของ Uni Recycle ประจำอำเภอ ตอนนี้เราเปิดอยู่สินค้าอยู่ประมาณ 4 หมวด มีหมวดสินค้าอลูมิเนียม สินค้าแก้วแตก สินค้าแก้วลัง พลาสติก พลาสติกที่เราใช้กันบ่อยมากๆเลยก็คือขวด PET ที่เป็นขวดน้ำดื่ม แล้วก็น้ำมันพืชใช้แล้ว น้ำมันพืชใช้แล้วก็เป็นอีกสินค้ารีไซเคิลตัวหนึ่งที่มีความโดดเด่นมากๆ ซึ่งมีความต้องการสูงมากๆนะครับ ใครจะเชื่อว่าน้ำมันพืชใช้แล้ว 1 กิโลกรัมมีมูลค่ามากกว่า 20 บาท จากที่พวกเราเททิ้งลงท่อ แล้วก็เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อม วันนี้มาเชิญชวนทุกๆท่านช่วยกันเก็บน้ำมันพืชใช้แล้วทุกหยดเข้าสู่ขบวนการรีไซเคิล ทุกท่านที่สนใจธุรกิจรีไซเคิลและสนใจใน 4 หมวดนี้นะครับ 4 หมวดนี้คือ 4 หมวดที่มีความสามารถในการแข่งขันสูงมากในทุกพื้นที่ทั่วไทย ท่านสามารถตัดสินใจแล้วเข้ามาเป็นตัวแทนคู่ค้าของ Uni Recycle ทั้ง 4 หมวดนี้ได้ ด้วยแอปพลิเคชันของเราสามารถสร้างโอกาสในการทำธุรกิจรีไซเคิลทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ ท่านสามารถเก็บรวบรวมสินค้าในอำเภอของท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนำส่งตรงโรงงานผู้ผลิต ท่านยังสามารถทำธุรกิจออนไลน์ในฝั่งของรีไซเคิลสามารถสร้างโครงข่ายการจัดเก็บสินค้าได้ทั่วประเทศ ในฝั่งออฟไลน์ทุกท่านสามารถได้กำไรบิลต่อบิล จากการที่มีการรวบรวมสินค้ารีไซเคิลเข้าโกดัง แล้วนำส่งสินค้าสู่โรงงานผู้ผลิต ในฝั่งของออนไลน์ ทุกท่านสามารถทำ marketing ออนไลน์เพื่อเชื่อมโยงสร้างเครือข่ายให้ทุกคนส่งของตรงสู่โรงงาน และท่านได้ค่าคอมมิชชั่นในทุกๆ รายการที่ท่านสร้างโครงข่ายนี้ ฉะนั้นผมเชื่อว่าเราคือหนึ่งเดียวที่ทำให้ธุรกิจรีไซเคิลสามารถ go ออนไลน์ได้ เราทำได้ทั้งฝั่งออนไลน์และออฟไลน์ ทุกท่านมีเครื่องมือในการทำธุรกิจ และก็พร้อมที่จะโตไปในโลกอนาคตในอีก 10 ปี 20 ปีข้างหน้า วันนี้เราเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้เข้ามาเป็นคู่ค้าระดับอำเภอกับเรา 1 อำเภอ 1 คู่ค้าต่อ 1 ผลิตภัณฑ์ ฉะนั้นถ้าท่านไม่คว้าโอกาสนี้ไว้ ท่านจะเสียโอกาสในการมาเป็นคู่ค้าของยูนี่ตลอดไป ย้ำนะครับ 1 อำเภอ 1 คู่ค้าในแต่ละผลิตภัณฑ์ โอกาสสุดท้ายที่ท่านจะต้องรีบคว้าไว้นะครับผม